CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โนหนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผนหน้าคู่ที่คนนิยมเล่นประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับก็จะมารวบรวมแผนที่เป็นหน้าคู่หน้า 2 ตัวนะครับที่คนนิยมเล่นประจำสัปดาห์นี้มาให้พวกเราได้เล่นกันครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง Pes Mobile by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่อง Pes Mobile by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามแล้วนะครับฝากติดตามเลยนะครับโอเคครับไปดูหน้าคู่ครับทั้งหลัง3หลัง4หลัง5นะครับปะปนกันไปแล้วก็แผนใหม่ๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับสายหน้าคู่ซึ่งหลายๆคนขอเข้ามานะครับไปดูหลัง5ก่อนเลยครับตรงนี้หลัง5หน้าคู่ที่เป็นหน้าดับหน้าต่ำ1ตัวซึ่งกลางจะมีกลางรับแล้วก็เซนเตอร์ฟิล1ตัวครับแท็กติกหลักเป็น long ball counter สวยๆเลยรหัสแผน1 11 6กูที่ทัศโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ทีนี้ให้พวกเราตามหาซีรีส์ BKT ครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้อง สโมสรนี้นะครับ จูเวตตรงนี้นะครับรหัสแผน1 11 16 กดดันไปแบกกลับ โอเคครับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5 2 1 2 ครับเป็นหลัง 5 หน้าคู่ครับซึ่งหน้าต่ำทางด้านซ้ายกลางรับ 1 ตัวเซนเตอร์ฟิลด์1ตัวครับ แท็กติก long ball counter รหัสแผน1 11 16 ครับพี่น้องไปดูแผนนี้ครับแผนนี้ก็เป็นหลัง 3 ที่นิยมใช้นะครับแท็กติก long ball รหัสแผน1 3 16 วิธีตัดสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ โอเคครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาลีกฮอลแลนด์ครับ แล้วก็ข้างล่างสุดครับเลือกที่สโมสรนี้นะครับรหัสแผน1 3 16 กดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3 1 4 2 ครับนี่ครับหน้าคู่หลัง 3 นะครับสวยๆตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับแท็กติกหลักเป็น long ball รหัสแผน1 3 16 ครับพี่น้องไปดูแผนมวลมหาประชาชนนะครับตรงนี้หน้าคู่เด็ดๆครับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball รหัสแผน1 13 4วิธีตัดสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปทีนี้ตามหาตรงนี้นะครับลีกสเปนครับดิวิชั่น2แล้วก็เลือกที่สโมสรลาคอรุญญานะครับหลักแผน 1-13-4 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1-3-2 ครับซึ่งเป็นแผนใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ครับหน้าคู่หน้าต่ำ1ตัวเซนเตอร์ฟิลด์ตรงนี้1ตัวนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับพี่น้องเทคนิคเอาไว้แล้วก็ long ball หลาดแผน 1-13-4 สโมสรลาคอรุญญา AB ครับมาดูตรงนี้นะครับหน้าคู่หน้าต่ำตรงนี้นะครับแล้วก็กลางรับ2ตัวแท็กติกหลักเป็น quick counter แผนนี้หลายคนชอบใช้นะครับลาดแผน 4-59 กูที่ตสโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ โอเคครับสีตัวแรกที่เอเชียโอเชียเนียทีนี้ตามหาตรงนี้นะครับออเทอร์แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับลาแผน 4-59 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-2-2 นะครับนี่ครับสายเปิดมงเกมมิ่งชอบใช้ครับตรงนี้เป็นเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาแผน 4-59 สโมสรบุมไบบีครับพี่น้องไปดูตรงนี้ครับมวลมหาประชาชนใช้เป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ถ้าแบบไม่ต้องแต่งแผนเลยก็แนะนำทีมนี้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game หลักแผน 4-6-7 วิธีทัศโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียทีนี้ตามหา AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับแล้วก็เลือกที่สโมสรคาวาซากิฟอนทันเล่ใน AFC แชมเปี้ยนลีกกับหลาดแผน 4-6-7 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-2 นะครับนี่ถ้าใครไม่อยากแต่งแผนก็กด default ทีมนี้นะครับพี่น้องเทคนิคเช่นเกมหลาดแผน 4-6-7 สโมสรคาวาซากิฟอนทาเล่ครับมาดูแผนนักกู้แผนใหม่นะครับ ตรงนี้เลยเทคนิคเอาไว้หลาดแผน 4-1-3 ไปที่สโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็เลือกที่ลีกเกาหลีใต้ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรอันยางตรงนี้นะครับหลาดแผน 4-1-3 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1-3-2 ครับกลางรับทางด้านซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์ยืนคู่กันกับกลางรับ แล้วก็หน้าต่ำ1ตัวหน้าเป้า1ตัวนะครับซึ่งเป็นหน้าคู่แหละครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ละแผน 4-1-3 ครับพี่น้องมาดูแผนนี้นะครับ 4-1-3-2 นะครับตรงนี้เป็นเทคนิค quick counter ซึ่ง meta สุดๆเลยนะครับแผนนี้หลักแผน 2-30 ไปที่สโมสร เบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ2ตัวแรกเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกบราซิล แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับรหัสแผน 230 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-3-2 ครับหลัง4หน้าคู่นะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน 2-3-10 ครับไปดู 4-2-2 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเทคนิคหลักเป็น long ball รหัสแผน 3-1-28 วิธีตัดสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับ3ตัวแรกที่ North and Central America แล้วก็ตามหาลีกอเมริกาครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนหานะครับพี่น้องปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับตรงนี้นะครับรหัสแผน 3-1-28 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-2 ที่เป็นหน้าคู่หลัง 4 ครับเทคนิคหลักเป็น long ball ครับรหัสแผน 3-1-28 ครับพี่น้องไปดูหลัง5กลางรุก 2 ตัวแล้วก็หน้าคู่นะครับซึ่งไม่ต้องปรับอะไรเลยเทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้รหัสแผน 3-3-3 กูที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ3ตัวแรกเลือกที่ North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีกแล้วก็เลือกที่สโมสรที่3ครับรหัสแผน 3-3-3กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5-1-2-2 ครับกลางรุก 2 ตัวไม่ต้องปรับด้วยหน้าคู่หน้าต่ำ1ตัวนะครับพี่น้องรหัสแผน 3-3-3เทคนิคเอาไว้แล้วก็ long ball counter กราบจัดไป ไปดูแผนนี้นะครับนี่หลายคนชอบใช้นะครับหน้าคู่ตรงนี้ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผน 2-2-17 ไปที่ตัสมงสอนไป team setting ไปที่ไปทีมครับ2ตัวแรกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกบราซิล ข้างล่างสุดนะครับตามหาสโมสรนี้นะครับรหัสแผน 2-2-17 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-4-2 นะครับก็จะยืน แบบนี้ถ้าอยากได้ 4 3-1-2 ก็เปลี่ยนจากตำแหน่งตรงนี้เป็นกลางรุกนะครับนะคู่สวยๆครับเทคนิค long ball counter รหัสแผน 2-2-17 ครับพี่น้องไปดูแผนนี้นะครับมวลมหาประชาชนใช้นะครับแล้วก็ สายแทงทะลุช่องห้ามพลาดครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน 4-63 กูที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับสี่ตัวแรกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับ แล้วก็ ข้างล่างเลยนะครับเลือกที่สโมสรซิงไฮ้สนัว FC รหัสแผน 4-63 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-3-1-2 ที่แบบยืนสวยๆครับหน้าต่ำ1ตัวหน้าเป้าตรงนี้ CF 1ตัว เทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน 4-63 สโมสรซิงไฮ้เซินหัว FC ครับมาดูแผน meta อีกตัวหนึ่งนะครับ 4-1-3-2 เหมือนกันไม่ใช่ 4-1-3-2 4-3-1-2 โอเคนะครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็น quick counter จ้าๆเลยรหัสแผน 2220 ไปที่สโมสร best team setting โอเคครับไปที่ best team ครับ2ตัวแรกแล้วที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกบราซิล ข้างล่างสุดครับ สโมสร SC Internacional รหัสแผน 2220 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-1-2 ครับหน้าคู่โดดๆเลยครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter รหัสแผน 2220 สโมสร SC Internacional ครับ มาดูแผนตรงนี้นะครับเปิดมงเกมมิ่งอีกตัวเทคนิคหลักเป็น Quick Counter ที่หลายคนชอบใช้ครับรหัสแผน 346 กูที่สโมสร ไป team setting ไปที่ best team ครับ โอเคครับ3ตัวแรกที่ North and Central America ทีนี้ตามหาลีก National ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสร ทีมชาตินะครับฮอนดูรัสครับรหัสแผน 346 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-4-2 ครับนี่ครับหน้าต่ำทางด้านซ้ายหน้าเป้า CF แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลด์2ตัวยืนคู่กันปีกต่ำสองข้างเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน 346 สมุทีมชาติฮอนดูรัสครับพี่น้องมาดูตรงนี้ครับนี่รับแน่นๆสวนกลับตึงๆเทคนิค quick counter ครับแล้วก็ลงบอลรหัสแผน 485อยู่ที่สโมสร best team setting ไปที่ best team ครับ โอเคครับ4ตัวแรกที่เอเชียโอเชียเนียที่นี้ตามหา National แล้วก็เลือกที่ทีมชาติอิหร่านรหัสแผน 485 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-4-2 นะครับตรงนี้จะเป็นหน้าต่ำนะครับยืน ด้านล่างแล้วก็จะเป็น CF หน้าเป้าตรงนี้กลางแน่นๆครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น Quick Counter แล้วก็ลงบอลครับรหัสแผน 485 ทีมชาติอิหร่านครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนหน้าคู่ที่หลายคนนิยมใช้ผมก็ได้รวบรวมทั้งแผนใหม่แผนเก่านะครับมาฝากพวกเราซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นแผนใหม่นะครับ ลองเล่นดูนะครับคุณจะติดใจซึ่งถ้าจะให้ว่าแผนไหนที่มัน meta สุดๆก็คือหน้าคู่เนี่ยแหละครับคือหลายคนชอบใช้กันแล้วนะครับโอเคครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ